มีการเดาคิวเพลงออกด้วย เพราะอะไร เธอจึงทิ้งฉันไป ฉันทำให้เธอผิดหวังฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ ยิ่งมากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคงมันหมดใจแต่ถ้าเธอใจรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจ ก็เหตุที่ฉันผิดพลั้งมันจะไม่มีอีกครั้งที่เธอ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์จากคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอใจรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย แต่หากว่าเธอยังรักยังห่วงใย หากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจร้องไห้เรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอก็จะขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย เอาในวัยรุ่นขอเสียงกรี๊ดวัยรุ่นดังๆหน่อยแล้ว น่ารักมาก ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนแต่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ที่โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนแค่อย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายที่โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย ขอบคุณมากจริงๆครับ อะไรจ๊ะ อ๋อที่เหงื่อออกอ่ะ ขอบคุณครับ ฟันล่างหายไปไหน วันหลังฟันล่างไปเที่ยวชวนฟันล่างกลับมานี่ได้ดิ อ่ะนะครับก็ ผ่านไปแล้วทั้งหมด6เพลงด้วยกันนะฮะ2เพลงแล้ว โดนโกงอ่ะ นี่ร้องไปจนเหงื่อเปียกถึงตะตุ่มแล้วเนี่ย ฮะ ฟังไม่รู้เรื่อง อะไรนะฮะ ม้าแตกแล้วเหรอ ทำทรงนี้มาทีไรต้องมากังวลม้าแตกตลอดเลย น่ารักเหรอ โอ้โหรูปถ่ายกลับไปทีไรแหกงี้นะ แม่ แถวบ้านเรียกว่าสะพานข้ามแยกอะ หายังฮะ โอเค ทรงนี้หล่อแล้วใช่ไหมครับ ก็รู้นะ โอ้โห ใช่สิ อ่ะนะครับผ่านไปแล้วทั้งหมด6เพลงด้วยกันนะครับตอนนี้ก็ มาถึงเพลงสุดท้ายของเราแล้วนะฮะ นี่ เอาเธอ นิดนึงนะ หน่อยนึงนะ สักนิด นิดเดียวเอง โอ้ย เดี๋ยวครับงานนี้ใครเป็นนักร้องฮะ ร้านคาราโอเกะข้างล่างมีนะข้างๆเนี่ย ฮะ โอ้คุณนะฮะอ่ะนี่ครับมันมาถึงเพลงสุดท้ายแล้วจริงๆนะครับก็นะครับอยากอยู่กับทุกคนนานๆแหละนะครับแต่ก็ เพลงนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวจะส่งท้ายไปเนาะก็อยากให้ทุกคนช่วยร้องตามกันดังๆนะครับใครร้องไม่ได้ก็โบกมือตามก็ได้นะครับหรือว่ายิ้มให้สักนิดก็ยังดีนะจ๊ะกับเพลงนี้นะครับรักหนึ่งคำจดจำตลอดไปครับ